แล้วครับผมสำหรับ สองสี่ E Plus นะครับตัวแคปยกสูงใครไม่ทันกันที่แล้วนะคันนี้นะครับขออนุญาตเอามาแก้ตัวนะครับได้สีดำอย่างฉ่ำอย่างเงาคุณผู้ชมคันนี้สปาล้างเรียบร้อยนะครับผมครบๆเลยเหลือแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับพร้อมตั้งขายครบๆแล้วด้วยนะครับคนนี้บอกเลยว่านะครับคนรอจองเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมรีบจับรีบจองกันได้ทันนะครับสภาพนี่คมกริบเลยได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังด้านหน้าได้เป็นหน้าหล่อเรียบร้อยคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่น โลคุณผู้ชมบอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มและราคาย่อมเยาสุดนะครับใครที่กำลังตามหาไว้ใช้ช่วงปีใหม่นี้นะครับผมจัดกันด่วนๆนะครับได้เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับเบาะคงเบาะแคปเนี่ยมีปลายแบบครบๆเลยใครสนใจนะครับรีบดูคลิปนี้ให้จบครับผมบอกเลยว่าตัดสินใจซื้อแน่นอนไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับกลับมาเจอกับหรั่งอีกแล้วนะครับกับสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถกระบะมือสองนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับรถอัปเดตเข้าใหม่นะครับผมจะให้ดูกันในช่องนี้แบบครบๆทุกรุ่นทุกคันแน่นอนคุณผู้ชมบอกเลยคันนี้เป็นหนึ่งคันนะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับผมและสภาพสวยมากได้เป็นสีดำนี่ครับงานดีสุดคุณผู้ชมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับหน้าจอกล้องถอยคันนี้เกียร์ออโต้นะครับเป็น สองจุดสี่ E Plus นะครับอยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า คุณผู้ชมบอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มนะครับได้สีดำดุดันสุดๆด้วยนี่เป็นไง งานดีนะคันนี้นะครับ เพิ่งล้างทำสปานะครับผมเสร็จเมื่อสักครู่เลยเหลือแค่ตกแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะก็คือตัวสติกเกอร์นะครับที่เราต้องลอกออกนะช่วงล้างทำสปานะครับก็คือจะมีการขัดเคลือบสีนะครบๆเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่าคันนี้เกินคำว่าคุ้มแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ นี่รอบๆคันดูดีมากๆนะคันนี้เลขไมล์นะครับวิ่งไปเพียงนะ ห้าหมื่น โลนะครับโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมแล้วสภาพสวยคมทั้งคันเลยครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะบอกเลยว่าคุ้มจองให้ทันจองให้ไวนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีกระดิกไม่มีแกะไม่มีไขสักจุดนะครับทั้งคันเลยอันนี้ผม survey ให้แล้วเบื้องต้นนะครับเลยรีบขอเขาเอามารีวิวก่อนเลยนะครับกลัว เอฟ ซี ในช่องผมนะซื้อกันไม่ทันนั่นเองนะฮะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอาไปใช้กันคุ้มๆครับผมในส่วนตัวไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light ตัวนี้มาครบๆเลยไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแบบครบเครื่องนะครับกระจังด้านหน้าเนี่ยได้เป็นตัวหน้าหล่อเนาะช่องลมรังผึ้งนะครับบอกเลยว่าสวยกริบเป็นโฉมสุดท้ายนะที่ให้รังช่องลมเป็นรังผึ้งมาเนาะกรอบโคมไฟหน้านะครับบอกเลยว่าใสสวยนะครับผม ไฟตัดหมอกคู่หน้าไปแบบครบๆนะครับตัวนี้ได้เป็นสีดำนะคุณผู้ชมและสีคมสีชัดนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยเคาะนะครับตัวนี้สภาพดีสุดๆนะครับผม นี่เป็นไงสวยสดงดงามนะล้อแม็กนะครับได้เป็นอลลอยนะครับผมตะเข็บด้านข้างรอยแตกรอยอ้าไม่มีนะ งานสวยครับผม ล้อแม็กอัลลอยนี่สวยกริบได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ คุณผู้ชมดูดิ งานใหม่นะครับ งานใหม่เลยตัวยางเนี่ยดอกเดือกทุกอย่างนุ่มๆนะครับ ขับนิ่มๆเลย ในส่วนของตัวกระโหลกซุ้มล้อนะครับ นี่เนื้อหยาบๆแบบนี้นะครับ เป็นแบบว่าผิวไข่ไก่เนาะ ตัวนี้เดิมแท้โรงงานแน่นอนครับผม บอกเลยว่าสวยๆคมๆนะ ในส่วนของตัวโช้คนะครับ ตามสีโรงงานครบๆนะครับ กระโหลกซุ้มล้อเนี่ยหมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะ สภาพอย่างสวยคุณผู้ชมหมุดหมดทุกอย่างไปแบบครบๆนะครับ บางคงบางคนในตาโลโก้ไฮรักชัดเจนนะครับผมล้อแม็กนี่สวยกริบครับผมนี่ ในส่วนตัวบันไดข้างนี่ครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ สีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับคมกริบและสีฉ่ำสีสวยเห็นไหม ตาโลโก้ไฮรักชัดเจนนะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวครบๆนะครับในส่วนของตัวผิวพรรณตัวรถทุกอย่างเนี่ยของเรานะครับดูแลอย่างดีนะครับเพราะสปาล้างขัดเคลือบสีทุกซอกทุกมุมทุกจุดแน่นอนนะครับในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนที่จับเป็นโครเมียมนะครับสำหรับตัวภายในเนี่ย พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับผมโอ้โหคุณผู้ชม สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมจองให้ทันนะครับจองให้ทันเท่านั้นนะครับผมนี่หัวกุ้งหัวเกียร์ใส่กริกนะได้ในส่วนของตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้อ่าแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับขออภัยด้วยนะครับ แคปยกสูงเกียร์ออโต้ในราคา rate สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากๆนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมตัวแผงประตูทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสวยสดงดงามนะครับพร้อมตัวพรมนะครับสีน้ำตาลอย่างสวยนะ นี่สีน้ำตาลอย่างสวยนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับสำหรับตัวแผงประตูเนี่ยบอกเลยว่าสวยสดงดงามนะยังไงในส่วนของตัวเบาะแคปนะครับ มีใบครบๆนะครับผมฝ้าด้านบนเนี่ยรอยยันรอยเจิมไม่มีให้เห็นนะสะอาดสะอ้านสภาพสวยนะครับสะอาดสะอ้านสภาพสวยคุณผู้ชมงานดีแน่นอนครับผมเอาไปใช้งานกันยาวๆนะผมบอกเลยว่าเอาไปใช้งานกันยาวๆคันนี้สวยมากๆเลขไมล์อย่างน้อยนะครับ บันไดโค้งบันไดข้างนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ล้อแม็กเนี่ยได้อัลลอยขอบสิบเจ็ดนะไร้ริ้วไร้รอยเช่นกันคุณผู้ชม นี่ สุดจะคมนะครับสุดจะคม ในส่วนของตัวนะครับช่วงล่างนะ กระโหลกซุ้มล้อในผิวหยาบเช่นเดิมครับผมนี่เป็นไง อย่างสุดนะคัสทรงคัสซีสนงสนิมไม่มีเกาะนะครับสภาพค่อนข้างสวยรถผมว่า น่าจะเป็นรถจอดส่วนใหญ่นะครับรถจอดส่วนใหญ่คุณผู้ชมน่าใช้คุ้มๆเลยคันนี้นะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ครับผม ในส่วนของตัวแม็กไรเนอร์นะครับ ตาโลโก้โตโยต้าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับนี่มีผ่อนแรงมีโช้คผ่อนแรงด้วยคุณผู้ชม โอ้โหเปิดมาคือเบาหวิวเลยนะครับเปิดมาคือเบาหวิวเลยคันนี้น่าโดนสุดๆนะครับน่าโดนสุดๆในส่วนของตัวนะครับ แม็กไรเนอร์นะครับผมตาโลโก้โตต้าคมชัดนะครับแล้วสภาพแบบใหม่กริกเลย หัวน็อตนะครับผมไม่มีรอยแกะรอยไขพร้อมเมคอาร์ตไปครบๆนะครับ พร้อมเมคอาร์ตไปครบๆคุณผู้ชมเห็นชัดไหมอ่าเห็นอยู่เนาะนี่นะครับหัวน็อตนะคมกริบนะครับผมพร้อมตามสีสีฟ้านะตรงหัวน็อตเนี่ยอยู่แบบครบๆเลยคุณผู้ชม นี่ตะเข็บด้านหลังกระบะด้านหลังทุกอย่างนะบอกเลยว่าสวยกริบเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม รอยทรงรอยซีลแท้เดิมโรงงานนะครับเมคอาร์ตชัดเจนคุณผู้ชมและสภาพใหม่มากๆสภาพใหม่มากๆนะครับนี่หัวนงหัวน็อตเนี่ยคมกริบนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผม ในส่วนของตัวตะเข็บทุกอย่างเนี่ยคมสวยเลยเมคอาร์ตชัดเจนนะครับรอยทรงรอยซีลเนี่ยแท้เดิมโรงงานนะเอาไปใช้งานกันยาวๆคุณผู้ชมใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเบอร์หรั่งตอนนี้ได้เลยด่วนๆนะครับที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองครับผมหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หลังได้นะที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยใครอยากมาดูรถจริงนะครับสามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะตัวนี้ก็คือ add ไลน์ผมมาเนาะเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับลองมาดูรถจริงกันก่อนได้นะ กล้าท้าพิสูจน์นะครับถ้ายังอยู่ทันนะถ้ายังอยู่ทันนะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าคนหาเยอะมากนะครับสำหรับตัวแคปยกสูงนะ ไฟทงไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับตาโลโก้โตโยต้านะครับที่จับโครเมียมนะตาโลโก้ไฮรักตาโลโก้ตัว E ตาโลโก้รีโวไปครบๆไฟทงไฟท้ายเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักแน่นอน สภาพสวยช่วงล่างนี่บอกเลยว่าสวยสดงดงามนะ แหนบเนิบเพาเพลโชคเชิร์กทุกอย่างใสกริบคุณผู้ชม มาพร้อมยางอะไหล่นะไปแบบครบๆเลยครับผม งานสวยงานคมอีกหนึ่งคันนะ บางคนเนี่ยตาโลโก้ไฮรักชัดเจนนะ ช่วงล่างสวยมากคุณผู้ชมดูดิ เนี่ย สวยกริบเลยสวยกริบเลยนะครับนี่ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับไม่ว่าจะล้อไหนนะสวยทุกล้อคุณผู้ชม สวยทุกล้อนะครับสภาพล้อแม็กนี่สวยคมมากๆในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ เห็นไหมช่วงล่างเนี่ยคุณผู้ชมดูได้นะครับ ช่วงล่างดีจัดเลยนะครับสนงสนิมเนี่ยไม่มีเกาะเลยนะ โอ้โหคันนี้มันวิ่งน้อยนะคุณผู้ชมวิ่งแค่ห้าหมื่นโลเองนะ ผมว่าสวยสุดๆเลยนะครับถ้าได้แบบนี้นะคุณผู้ชมเอาไปใช้กันยาวๆได้เลยนะครับบางคงบางโคนคมกริบนะ หมดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยครับผม นี่ มาสุดนะคันนี้นะครับเหลือแค่ตัวสติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับผมตอนนี้ทีมช่างกำลังสั่งนะของเราติดของศูนย์หมดนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าพอดีถ้าเกิดมีการล้างทำสปาขัดเคลือบสีอย่างเงี้ยเราจะมีการลอกนะครับ ลอกอันเดิม แล้วก็เพื่อขัดให้มันเป็นแบบว่าเงาเงาเหมือนกันทั้งทั้งคันเนาะในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับผม แผงแคปนะนี่เมคอาร์ตชัดเจนนะคุณผู้ชมนะ ดูตะเข็บด้านข้างได้เลยนะครับค่อนข้างสวยนะครับผม หัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบมากๆเบาะคงเบาะแคปสภาพดีนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคัดเกรด A ของจริงครับผม ภายในสวยสดงดงามสุดๆนะครับโอ้โหนี่เป็นไง โอ้โหชัดเจนนะคุณผู้ชมนะ งานสวยนะคันนี้นะครับ นี่เป็นไงตัวพรมทุกอย่างนะสีน้ำตาลอย่างหรูคุณผู้ชม หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ หัวน็อตแผงประตูนี่บอกเลยว่าสวยสดงดงามครับผม พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับโอ้โหนี่แล้วได้เป็นเบาะเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเลยนี่เห็นไหม นี่ตะคงตะเข็บทุกอย่างสวยนะครับ ปีกเบาะล่างปีกเบาะบนบอกเลยว่างานดีนะครับ ไม่มียุบตัวคุณผู้ชม โอ้โหนี่ มาสุดมาคมอีกหนึ่งคันนะคันนี้นะครับภูมิใจสุดๆนะครับผมในการรีวิวคันนี้นะอยากให้ได้กันจริงๆนะครับ ในส่วนตัวเลขไมล์นะครับห้าหมื่นสี่พันโลครับผม เลขไมล์คันนี้ห้าหมื่นสี่พันโลนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มแน่นอน สุดยอดของความคุ้มแน่นอนนะโครงสร้างตัวรถนะครับ บอกเลยว่าสวยสดงดงาม กล้องมองหลังชัดเจนพร้อมกะระยะให้แบบครบๆครับผม พร้อมกะระยะให้แบบครบๆนะครับ ตัวแอร์นะบอกเลยว่าฉ่ำๆเย็นๆนะ คันนี้นะครับโอ้โหนี่สุดยอดนะครับ สุดยอดนะคุณผู้ชมนะ เอาไปใช้กันยาวๆได้นะ ใครชอบใครสนใจนะครับ ก็จัดกันด่วนๆได้เลยนะครับ หัวกงหัวเกียร์เนี่ย ใส่กริกนะครับคันนี้หัวเกียร์ใส่กริกนะ นี่คอนโซล Eco Mode Power Mode มีไปครบๆนะครับ แล้วก็ตัวเก๊ะใส่ของนะค่อนข้างกว้างเลยคุณผู้ชมดูดิ ตัวนี้ cool box กล่องเก็บความเย็นนะครับ ด้านบนจะเป็น cool box เนาะด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะ สภาพสวยมากนะครับ สภาพสวยมากดูดิ คอนโซลคอนโซลดูดีสุดนะครับ ก็คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบนะครับ ผมด่วนๆนะครับด่วนๆคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอน เครื่องเล่นทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยเห็นไหมกล้องถงกล้องถอยนะมาเร็วมากนะครับ มาเร็วสุดๆค่อนข้างที่จะเนียบเลยนะคุณผู้ชมนะ อ่าเป็นไง สุดนะครับ สุดนะ ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจเนาะก็อยากมาดูรถจริงก็มาติมาติงกันได้นะครับผมผมอยู่ตรง อ่าสี่แยกมินบุรีนะก่อนถึงสี่แยกมินบุรีนะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับผมก็ติดต่อหรั่งก่อนนะ add ไลน์มาตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับอยากดูรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวหรั่งจัดให้นะครับรถสวยๆเกรดคุณภาพแบบนี้หายากนะคุณผู้ชมนะสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับตัวนี้กระจงกระจกนะชัดเจนมากๆสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับสภาพค่อนข้างดีคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับดีมากๆ คุ้มค่านะครับคุ้มค่า สภาพค่อนข้างสวยเลยนะเนี่ยภายนงภายในนะครับสวยกริบเลยภายในสวยกริบเลยเนี่ยเห็นไหม กว้างขวางสุดๆนะครับบันไดข้างสมบูรณ์ตานะไม่มีริ้วไม่มีรอยแน่นอนนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแน่นอน โอ้โหนี่ สุดจะหล่อนะสุดจะหล่อนะครับในส่วนของตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับทั้งคันสวยสดงดงามคุณผู้ชม เนี่ยล้อแม็กเนี่ยได้เป็นอลลอยเลยนะครับได้เป็นอลลอยค่อนข้างกริบเลยนะคันนี้ ในส่วนของตัวโช้คนะครับตามสีโรงงานครบๆนะครับกระโหลกซุ้มล้อทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าคมกริบนะ บอกเลยว่าคมกริบนะครับ รู้สึกว่าสามล้อเนี่ยเราจะ เราจะเป็นปี สิบเก้า นะสำหรับสามล้อสามล้ออ่าตั้งแต่ล้อหลังสองข้างเนาะแล้วก็อันนี้แต่ยางค่อนข้างใหม่นะครับยางค่อนข้างใหม่ ยังเอาไปใช้งานยาวๆได้อยู่คุณผู้ชมเนี่ย ถือว่าสวยเลยนะครับมีแค่ล้อนี้ล้อเดียวนะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับรู้สึกว่าน่าจะ เจ้าของเก่าอาจจะแบบว่ายางรั่วเนาะยางรั่วยางแตกอาจจะเปลี่ยนมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเส้นนะครับแต่ว่าโดยรวมของตัวรถนะครับเลขไมล์ห้าหมื่นโลอาจจะสงสัยว่ากอไมล์หรือเปล่าดูยางได้เลยคุณผู้ชมไม่ได้ใช้เลยครับผมอันนี้ยางนี่มาจากโรงงานแน่นอนนะครับเนี่ยปีสิบเก้านะครับผม สามล้อเนี่ยปีสิบเก้าหมดแล้วสภาพยางใหม่กริกสภาพภายในเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ คุณผู้ชมดูสภาพภายในนะครับ เนี่ยดูดิ ใหม่ไหม นี่คอนโซลคอนโซลนะครับดูดีมากๆนะครับผมแล้วแผงประตูนะครับเนี่ยเห็นไหม ใหม่แน่นอนนะครับคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยดีกว่านะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆคุณผู้ชมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มเนี่ยผมพาดูทุกล้อนะครับทุกคัสซีและทุกโช้คเห็นไหมสวยกริปทั้งหมดเลยสวยกริปทั้งหมดเลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับตาโลโก้โตโยต้าชัดๆคมๆครับผมนี่เป็นไง หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับหัวน็อตนี่คมกริบนะ นี่มาสดนะคุณผู้ชมนะดูได้นะครับผมดูได้นะตัวฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับหม้อลมเบรกสวยสดงดงามนะครับมาพร้อม เอ บี เอส แต้มสีโรงงานครบๆนะครับคันนี้ นี่สุดจะสวยเลยนะครับ ตะเข็บด้านข้างไม่มีรอยอ้ารอยแตกนะครับ สภาพบอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับผมเบ้าโช้คสวยกริบนะหัวนงหัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ L O L L R นี่มาครบนะครับสำหรับคานกลางนะ หม้อน้ำนะครับผมตาโลโก้โตโยต้าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะคุณผู้ชมนี่หัวน็อตคมกริบ เบ้าไฟหน้านะครับคานกลางทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่หมดจดครับผมแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟแน่นๆนะครับตัวนี้นี่ แผ่นเพจนะครับระบุด้วยเครื่องยืดถังปีผลิตแบบชัดเจนนะครับ ในส่วนตัวสติกเกอร์มอกติดไปครบๆนะครับผมหัวกะโหลกเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยเคาะเลย ฉนวนกันความร้อนด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับเมคงเมคอาร์ตนะครับผมทุกอย่างคมชัดนะครับหัวน็อตนะครับผมด้านหน้าดูได้นะคุณผู้ชมไม่มีรอยแกะนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีการใส่โช้คผ่อนแรงมานะเพราะว่าแกะด้านหลังทั้งสองทั้งสองน็อตเลยนะทั้งสองฝั่ง อ่าแต่ว่าด้านหน้าไม่ได้แกะนะคุณผู้ชมนะก็คือไม่ได้แกะไปทำอะไรนะครับก็คือน่าจะใส่โช้คผ่อนแรงมานะผมคิดว่านะครับในส่วนของตัว Make Art นะครับชัดเจนนะครับผมสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับ เนี่ยมาพร้อมปั๊มตาโตโยต้ามาแบบครบเครื่องเลยคุณผู้ชมเนี่ยหัวน็อตด้านหน้านะครับไม่มีรอยแกะนะ หัวน็อตด้านหน้าไม่มีรอยแกะแต่ด้านหลังมีนะน่าจะเป็นในส่วนของตัว โช้คผ่อนแรงนะครับก็ฝั่งกงฝั่งแก้มหัวน็อตไม่มีกระดิกนะครับผม งานสวยแน่นอนคันนี้นะครับการันตีความแบบกริปเลยนะครับดูในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนด้านบนฝากระโปรงนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยคุณผู้ชมเอาไปใช้ยาวๆนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับใครชอบใครสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับผมวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะครับสามารถเอารถสไลด์นะไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับผมบอกเลยว่าเราบริการกันแบบครบๆจบๆแน่นอนนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับอยากมาดูรถจริงมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้ผมอยู่นะครับผม ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีเลยคุณผู้ชมนะเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะครับมาติดต่อหรั่งได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์หรั่งเบอร์โทรนี้ได้นะครับที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองครับผมหรือนะครับถ้า จะโอนจองออนไลน์นะได้เลยนะครับเรามีบริการนะครับผมเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแน่นอนไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับพร้อมบริการกันแบบจบๆครบๆแน่นอนครับผมบอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับจบกันหลังเนี่ยสบายใจด้วยนะครับแล้วรถสวยรถกิฟต์นะครับผมพาดูทั้งคันแบบนี้เลยเหมือนผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูรถจริงที่ร้านจริงๆนะครับผมพาดูทุกส่วนทุกมุมนะครับหรือใครนะครับผมหรือคุณผู้ชมท่านไหน เอฟ ซี ท่านไหนนะที่มีข้อแนะนำนะครับผมที่อยากจะให้รีวิวเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แจ้งหรั่งเข้ามาได้นะครับยินดีนะครับที่จะปรับปรุงและทำเพิ่มเติมเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับหรั่งนี้เต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับหวังว่าจะครบถ้วนนะคุณผู้ชมนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota revo สองจุดสี่ ตัว E Plus นะครับราคานะครับผมอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาไปใช้กันคุ้มๆเอาไปใช้งานกันยาวๆครับผมบอกเลยว่าคุณภาพคัดเกรด A แน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากคันนี้จริงๆนะคุณผู้ชมนะผมอยากให้ได้ใช้ก่อนปีใหม่นะครับเลขไมล์วิ่ง ห้าหมื่น เท่านั้นงานดีบอดี้สวยนะครับเอาไปใช้งานยาวๆเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นขาประจำหรือขาจรนะครับยังไงก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้หรั่งในการรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ segment ไหนนะจะแคปตัวเตี้ยแคปตัวสูงนะครับมีให้คุณผู้ชมดูกันแบบครบๆทุกรุ่นทุกคันแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากขอบพระคุณนะครับถ้าใครดูมาถึงจนจบนะครับผมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับผมในการทำสื่อทำรีวิว รถนะครับสวยๆเข้าใหม่แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ